ระเบิดความเผ็ดแพทณปภาสวมบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์อกตูมอวดหุ่นสุดซี๊ดเรียกว่าออกมาเสิร์ฟความแซ่บแบบไม่มีพักสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งแพทณปภาเมื่อมีเวลาว่างก็มักจะออกมาโชว์หุ่นเรียวสวยเป๊ะๆปังๆมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยค่ะแถมความฮอตความแซ่บซีดก็ไม่เป็นสองรองใครด้วยนะจ๊ะล่าสุดสาวแพทได้ออกมาโพสต์ท่าริมสระน้ำท่ามกลางบรรยากาศป่าเขาล้อมรอบแต่ทว่าชาวเน็ตต่างแห่โฟกัสที่หุ่นของสาวแพทซะมากกว่าเพราะงานนี้เจ้าตัวได้หยิบบิกินี่ตัวจิ๋วสีชมพูออกมาอวดสัดส่วนเป๊ะปังโชว์ให้เห็นซิกแพคเป็นกล้ามลอนสวยๆนะจ๊ะเผยให้เห็นเต้าขาวๆล้นจนทะลักยืนโพสท่าแซ่บๆเล่นน้ำริมสระเบาๆจ้าแต่ว่าความเซ็กซี่เนี่ยเต็มพิกัดเกินต้านงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการแฟนๆต่างพากันเข้าไปกดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์กันล้นหลามเป็นใครจะอดใจไหวสวยเป๊ะขนาดเนี้ยยังสวยแซ่บเลยนะจ๊ะ